สนับสนุนโดย รถยนต์ไฟฟ้า BYD Sea Lion 7 FB แบตเตอรี่ แบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า
สวัสดีครับ นอกโลกมาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่เลย
ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย มีการแข่งขันบาสเกตบอล รายการ TOA Winter 2024-2025 รายการ 3x3 เป็นการแข่งขันแบบสตรีทบาสข้างละ 3 คน คุณประยูร อรัญรุต รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับ
5 นาที เมื่อถึง 5 นาทีแล้วท่านยังไม่มานะคะ เราจะจับตา
ท่านรองยืนดูการแข่งขันอย่างใกล้ชิด พอเห็นเด็กๆแข่งบาสกัน เกิดอาการคันไม้คันมืออยากเล่นบ้างครับ สนามข้างๆว่างอยู่ ท่านรองไม่รอช้า แต่ท่านรองคงร้างสนามไปนาน ชูตอยู่หลายลูก ชูตไม่ลงห่วงสักที เวลาผ่านไป 3 วัน วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขัน ก่อนจะถึงพิธีปิดงาน ท่านรองมาถึงก่อนเวลา รีบเดินตรงมาที่แป้นบาสเลยครับ อยากแก้ตัว วันนี้มีผอ.การกีฬาจังหวัดเลย มาเป็นคนสอนเทคนิคการชูตให้ท่านรองผู้ว่าครับ ดูครับ พอได้ครูดี ท่านรองชูตลูกแรกก็ลงเลยครับ คราวนี้ลองขยับระยะให้ไกลขึ้นอีก แม่ก็ชูตลงอีกครับ ส่วนลูกที่ชูตไม่ลงก็ใกล้เคียงกับวันแรกเยอะครับ ดูครับถึงไม่ลงห่วง แต่ก็โดนขอบห่วงให้กองเชียร์ได้เสียว
โบราณสอนไว้นานแล้วครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไปมหาสารคามกันต่อ
สาวๆกลุ่มนี้เรียกตัวเองว่าสี่สาวขาเลาะโคก แปลว่าสี่สาวนักเที่ยวแห่งบ้านโคกไร่ มาพร้อมอุปกรณ์ครบมือมีทั้งเสียมถังน้ำและครีมคีบน้ำแข็ง พวกเธอกำลังจะไปทำอะไรกัน คำตอบคือไปจับแมงป่องครับ ดูครับถึงแม้พื้นที่ตรงนี้จะเต็มไปด้วยใบไม้แห้ง แต่ทุกคนชำนาญมาก ขุดรูไหนเจอแมงป่องรูนั้น
อันนี้
ขามันคือเล็กขีบเด้อเอามือขีบมาได้
คุณประเทืองโสโท ชาวบ้านโนนดินแดงบอกว่า รูที่มีแมงป่องอยู่ปากรูจะสะอาด เพราะแมงป่องจะเดินขึ้นลงหาอาหาร ช่วงนี้หน้าแล้ง หาแมงป่องค่อนข้างยาก ราคาจึงดีกว่าช่วงหน้าฝน ทุกวันที่ออกหาแมงป่อง จะนัดพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงที่ แต่ละครั้งจะขายได้ 5-6 กิโล คุณยันยงพ่อค้าคนกลางบอกว่า แมงป่องที่รับซื้อจากชาวบ้าน จะนำไปแยกขนาดเล็กใหญ่ แล้วเลี้ยงต่อในบ่อ ตอนนี้ลูกค้ามีทั้งกลุ่มคนชอบกินแมลงทอด กลุ่มสตาฟสัตว์ และกลุ่มลูกค้าจากประเทศจีนและเกาหลี วิธีปรุงเมนูแมงป่องง่ายๆเลยก็คือ แมงป่องทอดกรอบ กินได้ทั้งตัว
คิดว่าบ่แตกอยู่
ความรู้สึกคงคล้ายเคี้ยวหัวกุ้งทอดกรอบหรือจักจั่นทอดกรอบไปโคราชกันต่อครับ
ที่วัดหนองโคพรหมนิมิตรมีพระพุทธรูปทรงเครื่องพระมหาจักรพรรดิกว่า100 องค์ ล้อมรอบบริเวณวัดเนื้อที่กว่า 20 ไร่ นอกจากนี้พระพุทธรูปทรงเครื่องพระมหาจักรพรรดิทั้งหมดนี้ มีการสร้างสมองและหัวใจใส่ไว้ในองค์พระทุกองค์ด้วย พระธีรธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนองโคพรหมนิมิตรบอกว่า พระพุทธรูปทรงเครื่องพระมหาจักรพรรดิที่สร้างรอบวัดนี้ เริ่มต้นจากที่ทางท่านเจ้าอาวาสต้องการที่จะสร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา รวมถึงอยากที่จะให้ประชาชนได้รู้จักพระพุทธรูปปางทรงเครื่องพระมหาจักรพรรดิที่ไม่ค่อยพบเห็นได้ทั่วไป เริ่มแรกสร้างเพียงแค่องค์เดียว ต่อมาก็ได้มีแรงศรัทธาจากชาวบ้านญาติโยมมาร่วมสร้างถวายเพิ่มมากขึ้น จนตอนนี้ได้ทำการจัดสร้างไปแล้วถึง 109 องค์ ทางวัดได้ญาติโยมตั้งใจจะสร้างให้ครบ 199 องค์ เพื่อให้มีความสวยงาม และให้เป็นถาวรวัตถุที่จะช่วยสืบต่อสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนาสืบต่อไปครับ
พระพุทธรูปปางนี้มากมายขนาดนี้นึกไม่ออกว่าเคยเจอที่วัดไหนมาก่อน นอกลูกสุดท้ายไปเมียนมา
ไปที่นครย่างกุ้งประเทศเมียนมา มีการประกวดการแข่งขันทาแป้งทานาคา ที่ชาวเมียนมานิยมทากันทุกเพศทุกวัย จัดขึ้นเพื่อเตรียมให้ยูเนสโกหรือองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ขึ้นทะเบียนการทาธนาคารในพม่า ให้เข้าเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ มีผู้เข้าประกวดหลายร้อยคนตั้งแต่อายุ 5 ขวบถึง 80 ปี แสดงให้เห็นถึงธนาคารว่าเป็นสัญลักษณ์ของสังคมพม่าผ่านการแสดงดนตรีและการเต้นรำดั้งเดิม แป้งธนาคาทำจากต้นธนาคาหรือที่คนไทยเรียกว่าต้นกระแจะ เนื้อไม้ธนาคาเมื่อตัดมาใหม่ๆจะมีสีขาวหากทิ้งไว้นานจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลปนเหลืองอ่อน ต้นธนาคานั้นต้องรอจนอายุ 35 ปีก่อน จึงจะถือว่าโตพอจะตัดมาใช้งานได้ โดยวิธีใช้คือ นำลำต้นธนาคามาฝนกับหินให้เป็นผงสีเหลืองอ่อน ผสมน้ำเล็กน้อยเพื่อทาหน้า เป็นสิ่งที่คนเมียนมาทำสืบทอดกันเป็นเวลากว่าพันปี เชื่อว่าธนาคารช่วยดูแลผิวลดสิวลดฝ้า และปกป้องจากแสงแดด วิธีการทาธนาคา ทำได้ทั้งใช้นิ้วมือใช้แปรงสีฟัน ความนิยมใช้ธนาคารที่มีมากขึ้น ทำให้มีธนาคารปลอมออกมาขาย ซึ่งมักจะผสมกับดินสอพอง วิธีสังเกตธนาคารจริงหรือปลอม ทำได้โดยหยิบเอาผงธนาคารใส่มือ ถ้าเนียนเหมือนแป้งฝุ่นแสดงว่าของปลอม ต้องมีลักษณะเนื้อหยาบๆเหมือนข้าวคั่วถึงจะเป็นของจริง อีกวิธีหนึ่งคือการใช้ดม ถ้ามีกลิ่นเย็นๆโชยมานิดหน่อยแสดงว่าของแท้ แต่ถ้าหอมมากเกินแสดงว่าเป็นของปลอมเพราะอาจผสมกับแป้งหอมครับ
พม่าถ้าไม่รบกันเองในชาติบรรยากาศก็สงบร่มเย็นน่าอยู่ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่